สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องต้อยดั้มซิ่งครับ วันนี้พาพี่พาน้องมาเบิง เรือดูดทรายครับ อู้อยู่ไกลๆหมดแล้วครับ อันนี้เป็นคุ้มทรายมันดูดขึ้นมาครับ อาจารย์มันกำลังโกยทรายครับ โกยทรายขึ้นจากหลุม โอ้ยกล้อโซ่อีก ยกล้อโซ่อีกพร้อมแล้วบ่ พร้อมที่ตักแล้วบ่ รถดำรถ10 ล้อจอดแถว เป็น10 คันครับ มาแล้ว นับหนึ่ง อันนี้เป็นรถถ้อยขึ้นไป ลานสต็อกกับสีไส้หลายแน่ครับเต็มกล้องพุ่นละ30 ตันอัพครับ30 ตันอัพ โอ้แน่เห็นไกลๆผลนาเดียนเฮาอยู่พุ่นครับ โอ้ยฝนก็มาแล้วบ่ะ ตายตาย ฝนมาพี่น้องฝนมา ตายเลยตายเลย
ตกฝนตก
ฝนตกครับ
นะ
เทคเที่ยวล่ะ
สองเหรอ
โอ้สองเที่ยวแล้วข้อยก็ได้สองเที่ยวคือกัน
มาเพิ่มที่บัตร
แม่นอยู่
เดี๋ยวแม่คุณเดี๋ยวนะเดี๋ยวเลยเขาไม่โค้อีกสองตัวก็สี่ทางไม่โค้มาอีก คนละบอก
เอามา
คนขับเขามาครอบครัวเนี่ย
ผู้นี้บ่
มาที่สองคนพ่อกับลูก
มาแต่ไสล่ะ
ฮะ
มาแต่ไส
เออไหนครับไม่สารคาม
เป็นแต่ไดพ่ออาทิตย์บ่ล่ะ
ฮะ
เป็นแต่ไดพ่ออาทิตย์บ่ล่ะ
โอ้คน มันก็เคยยงสิละมันก็เขาบอกให้ฟังอยู่แล้วก็ว่า
บ่ เดี๋ยวจะคือบอกโตได้อาทิตย์เดียว
ใส่ปัญหาแล้วว่า มีงานกับเฮ็ดไปว่ายุคคนมีงาน
ค่ะ
เขาเด็ดขาดแต่ว่า มีคนเปลี่ยนเนาะเมียเขาก็อยู่ให้ร้านคนเดียว
อันนี้ก็จะพูดเที่ยวเบิดพอดีแล้วนี่อยู่นี่ หอยเดียวหนึ่งเนาะ ลำนี้ใส่บูทบ่ ลำนี้กำลังทำการซ่อมแซมครับ บูทซื้อครับดูดน้ำดูดทรายบ่ขึ้น โอ้ลำมันควนตรวจอยู่นะครับ เต็มสตรีมเลย ไงมาสัมผัสพ่อใหญ่ศิลป์มึงกันนะ อู้มีทรายล้วนๆครับ ไอ้เบิ่นๆเลย ไหนอาจารย์ ไหนศิลป์มึงมีทองขึ้นมานำบ่ มึงมีทองขึ้นมานำบ่ ใส่ทองอยู่ใส่ ทอง เออ เขามีบ่
2 ปีพ่อ
2 ปี <laughs> อันนี้เป็นขีดตมเป็นขีดดินครับที่ขึ้นมานำ น้ำทรายแยกออกครับเป็นตะแกรงก่อน
ไหน
อ๋อเป็นไห ผี จะหามหวนในไหผีนี่ อาจารย์ไหนเที่ยวแล้วครับ ฮะ ที่เที่ยว สามโอ้เสียเวลาเลยเนาะ โอ้เครื่องใส่กำลังมหาศาลเลย ดันน้ำดันทรายขึ้นมา
โบราณมันไม่ได้หายเก่ามาพ่อหายเก่า
ผู้เฒ่าก็พออยู่เบิดมือเนาะอยู่นี่เนาะ กวาดจะขี้ดินก็บ่แห้งกันละ โอ้ลำบากคัก เออ เอา ลังเข้ามาลังเข้ามา คิวไผนอกบ้าน หนึ่ง สองสาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้า10 11 12 13คัน วาด นะผู้ใดบ่เคยเห็นครับนี่ครับ นี่ล่ะทรายกว่าจะได้มาเป็นทรายเฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือนเฮายากแฮง ลงทุนมหาศาลเลย อันนี้เป็นที่ปกติเลยครับบ่ได้เป็นห้วยเป็นมูลเป็นหยังบ่แม่นครับเป็นที่ธรรมดาเฮาแต่ก่อนเฮ็ดนาเฮ็ดไร่นี่ล่ะครับ เปิดดินเหนียวออกข้างล่างเป็นทรายเบิดเลยครับ พื้นที่เป็นร้อยๆไร่ครับเป็นพันๆไร่พุ่นล่ะครับ เพิ่นสิซื้อไว้ ดูดทรายโดยเฉพาะเลย หลุมนี้ใกล้สิเต็มแล้วล่ะครับ เต็มหลุมนี้ก็ รถ13คันก็แล่นอยู่เบิดมื้อพุ่นล่ะ เนี่ย เฮียเสียนเฮียเสียน เฮียเสียนมันสิบ่ขาดอีกบ่นี่มันซอทางนี้ได้นี่ มันซอคันทางนี้ได้นี่ เฮ้ยอาจารย์ ขาดแท้ได้นี่ มันมาข้างพี่โพดน้ำ มันบ่ไปพุ่น นี่มันวนมานี่เลยนี่ขาดแท้ได้นี่ เสียเวลาอีกแล้วนี่เนาะ โอ้ยสิขาดก่อนดอก ยังกิ้วๆหนึ่งพังลงมาและเห็นบ่ พังลงไปแล้วนี่ พังหากันนี่นี่ น้ำบ่ไปฟังคุณครับมันมาฟังพี่ มันไหลลงหลุมนี่ก็เรียบร้อยแล้วนี่ จบข่าวเลย เดี๋ยวพาไปเบิ่งเพิ่นเปลี่ยนบูท หัวดูดครับ โอ้ สั่นแฮะ โอ้สิซักสายนี่บ่ใส่ครับ โอ้4คน 5คน มันทอ12คน บูทข้างในมันสึกครับ เปลี่ยนใหม่ ดูดบ่ขึ้นดูดทรายบ่ขึ้น
ใหม่
เครื่องยนต์ บักใหญ่เลยครับ ตัวนี้8สูบครับ
หลอกใหม่แล้วหลอกเก่า
มันปีนหลองมากครับเนี่ย
ไม่หูมัน
ปีน
มันปีนหลองครับเอาดึงบานนี่ ไปละบานนี่ มันติดหนักบ่จริงเลยตัวนี้
ไปแล้ว
เนี่ยเขาเทื่อเอาดอกที่นี่ไว้โอ้
บัวหลอกตัวนั้นอยู่เมื่อลำก่อน ดึงไกล
ตัวนี้ซื้อมาใหม่หลอกใหม่ยังเป็นแนว
หลอกไม่คือบ่มอนแท้
ไกลดึงไกลดึงไกล
เขาเอาป้ายโซ่ตัวนั้นออกให้แน่นะ
หรือมันบิดบ่
เกี่ยวนะ
เอาหมุนไปหมุนให้แล้วดึงใหม่มา
แล้วขนาดนั้น
ยังเนาะเครื่องเป็ดยังเนาะ
เข้าไปยังไงเลยพี่
ก็ตัวนั้นละดึงขึ้น
เข้าไปยังไงน่ะ ตัวต้องมาถึงเข้าไป
เบิดมือแล้วครับนี่
ถอยมาพี่ถอยก่อน
บ่แล้วง่ายดอก
ดึงถอย
ดึง
ห้อยโขกดูดไฟครับเบอร์เลย
เอ้า
มันงัดกันติโอ้ยลอยๆอยู่บ้าน มันงัดกันซื่อๆดอก เกิดปัญหานิดหน่อยครับโอ้ยยาวๆเลยบ้าน
อ๋อของเขาพอดี
ไอ้แถมมันโซล็อก
นี่ตัวนี้มันขาด
ครับมันเลยหนีบครับเอาออกไว้ที่ล่ะ ของไม่บดีก็แล้วทอนแล้วเนาะ ปึ๊บ
เชือก
นะบืนคือสิได้ดูดอยู่ดอกคือ
ลุกเดือดไป
ลุกลุกลุก ลุก ไปครับจับไป ลุกเชือก ตัวนั้นเขาหอยเห็นมองการมาได้เห็นบ่ ถามมันอยู่ซื้อครับท่อน้ำนี่โอเคเลย แม่นมันต้องอยู่
อ่ะไป หานาเดชน์เฮา คือสิได้คิวแล้วล่ะคือ อียะ น้ำพุความพุ น้ำพุ ครับลำใหญ่ต้นไหนลำใหญ่เนาะที่มันหล่มมีไกลเนาะ ตัวนั้น10สูบบ่ฮะ
แม่น ตัวนี้เพิ่งเอาลงมาเพิ่งเฮ็ด ตรงมันข้างโคกอยู่เถอะตรงเรืออีสานเพิ่น
นี่ โอ
เอาไปเฮ็ดเขื่อนมัน
้ ตัวนั้นเรือของทางตากเนาะ ตัวนี้ของอันนี้เพิ่น เอ้ย น้ำจนโอ้ สายโหดสายโหด สาวสองระเบิดปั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 ดเลย
ว่าบ่ได้ซ่อม
ฮะ
จะมาพากันจอดเนี่ย
เออจอดก็บ่ได้แล่นตัว แค่จันก็สนุกแล่นตัวละบาด
อยากจะเขาแล้ว
จอดเขาก็บ่ได้เงินบ่หรือเขาได้เงินคือเก่า
ได้รายวันนี่ร้อยหนึ่ง
แม่ของกันของไผนี่
แล้วรถร่วมครับ
รวมผู้ใด
รถร่วมทางจากที่บาง
เนี่ยเพิ่นคือมีรถรวมบาด
เขาลงมาตามเนี่ย ตะกี้เขาไปแล่นอยู่ไอ้ สุรินทร์ไปแล่นน้ำนี่ล่ะ
โอ้เขาบ่มีงานบ่เขาเลยมาแล่นนำเฮา
ป่านนี้เขาก็ งานเหมือดเขาก็มาจอดอยู่นี่ จอดอยู่นี่เพิ่นก็ได้งานน้ำเยิน
กลับขึ้นไป
อันนี้เขาไปถอยดิน งานน้ำเยินแล้วที่เขาลงมา
โอ้ เพิ่นจ้างกันจั่งใดล่ะบาดตาละจักบาทล่ะนี่
บ่ฮู้ ให้เขาจอดนะเดี๋ยวก็สิหนีอีก
แม่น
ตะกี้มีสี่คันเหลือสามคันหายไปทีละคันทีละคัน
อา ผู้นี้ลูกหรือพ่อนี่
ไป
ผู้ขับอยู่เดียวนี่พ่อหรือลูก
บ่
พ่อบ่
เอาลูก
ลูกบ่
โอ้มากก็พ่อเฒ่านี่พ่อใหญ่เราพ่อใหญ่
สต๊อกอัดเต็มกล่องเลย คนขับมาใหม่ครับบ่ทันรู้งานคักปานใดเพิ่งมา เมื่อวานนี้ครับ สก.โทรหยังสก.โทรมากวนบ่ ใช่อยู่คู่สิแตก เห็นบ่ละเมินน่ะเพราะอาจารย์พรครับมันคู่แตก เสียเวลาเบิดมือตัว คู่พังแนวนี้แล้วนี่แล้วก็แตกอีกน่ะ โอ้ คือตัก เปียกซะละ ก็บ่ทันเข้าใจงานเนาะยายจันเนาะ
แม่น
เดี๋ยวเราเข้าใจงานก็จะเอาดอก
เขาเล่า เดี๋ยวเขาก็เราเพิ่ม ตักกระดิน
ครับ เอาเลิกลงพี่เด้อดินเนี่ยน่ะเอออย่าลงเลิกอ้ายมันถือกดิน
ดินเด้อนะ
มันถือกดิน จงไว้จักพี่ล่ะ
เห็นว่าดินนั่นน่ะ
เอาไป ตักขายไปฮอดหน้างาน โอ้ย มีหยังเอาขี้ตมมาให้กันสิว่าอีก
ไปตอก บ่มาบอกเขา
ไอ้ตอกเราก็อยู่อู่พุ้นแล้ว นอนเล่นอยู่อู่พุ้นแล้ว คลื่นสอดมากเลยครับ น้ำยอดสดๆ น้ำแตก น้ำแตก โอ้ ก๋วยเตี๋ยวหน่อย โอ้ ณเดชน์มาจอดหลบอยู่พี้ตั๊วนี่ เดี๋ยวพาเบิ่งหน้าคนขับ โอ้ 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 อิหยังวะ ลูกพี่ก็เฮ็ดแนวนี้วะ โอ้ บ่น่าดอก มาเด้อขวัญเอ้ย อ้าว คือปิดหน้าปิดตาละบาด อ้าว
นี่เด้อ มาหาถ่ายเด้อ
เอ้า <laughs> อายก็เป็นบาดนี่ โอ้ย อ่ะ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ